ความคิดคือกุญแจสู่โลกแห่งอนาคต ในปัจจุบันคนไทยหลายคนได้เริ่มมีไลฟ์สไตล์ในการดูแลสุขภาพ เพื่อทำให้คุณภาพชีวิตของพวกเขาดีขึ้นในแบบที่พวกเขาต้องการ ซึ่งเป็นโจทย์ที่ทำให้ปตท.สนใจและใส่ใจกับเทคโนโลยีและนวัตกรรมทางวิทยาศาสตร์ เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีด้วย Life Science ขอต้อนรับสู่โลกแห่งความเป็นไปได้ที่ไม่สิ้นสุดของวิทยาศาสตร์เพื่อชีวิต ด้วยแนวความคิด Beyond จากปตท.ที่มองเห็นถึงวิธีการที่จะทำให้เทคโนโลยีและนวัตกรรม สามารถตอบโจทย์ทุกชีวิตได้มากยิ่งขึ้น จึงมุ่งสู่ธุรกิจใหม่ที่ไกลยิ่งกว่าคำว่าพลังงานค่ะปตท.มุ่งเน้นไปที่ Life Science และ Mobility and Lifestyle ที่ทำให้ทุกคนมีชีวิตที่ดียิ่งขึ้น รวมไปถึงการพัฒนาประเทศให้ได้ไกลยิ่งกว่า แล้วยังมีโลจิสติกส์โครงสร้างพื้นฐาน เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ หุ่นยนต์ รวมไปถึงการสำรวจธุรกิจใหม่ๆ เช่นธุรกิจ Plant Based นะคะ อย่างร้าน Out Eatery ซึ่งที่ร้านนี้นะคะ เขาก็มีผลิตภัณฑ์โปรตีนที่ทำมาจากพืช อย่างเช่น ถั่ว เห็ด อัลมอนด์ สาหร่าย แล้วก็ข้าวโอ๊ตค่ะ นอกจากนี้ยังมีธุรกิจสตรอเบอรี่ฮารุมิกิที่มีโรงเรือนอัจฉริยะ พร้อมท่อลมไอเย็นอยู่ทุกๆแปลง ซึ่งลมไอเย็นที่ออกมาสามารถควบคุมให้อุณหภูมิอยู่ในระดับ 17-25 องศาเซลเซียส ได้ตลอดทั้งปี ซึ่งการเข้าสู่ธุรกิจ Life Science จะมีการดำเนินธุรกิจผลิตยา อาหารเพื่อสุขภาพ วัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์ และระบบวินิจฉัยโรค เพื่อให้เกิดเป็นอุตสาหกรรมทางการแพทย์แบบครบวงจร และยังต่อยอดครอบคลุมไปถึงการเกษตรและเทคโนโลยีชีวภาพ รวมไปถึงอุตสาหกรรมด้วยนะ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากแนวคิดเล็กๆที่เรียกว่า Beyond ที่พร้อมจะเป็นกุญแจสู่โลกอนาคตที่ทุกคนฝันถึง The Story of Beyond